โอเคก็ขอสวัสดีสวีดัสท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผมนะครับ รายการ Dragon ที Gamer ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะมาสอนวิธีย้ายเกมนะครับ เกมอะไรก็ได้นะครับที่มันเข้าไปในการ์ดไม่ได้นะครับ อย่างเช่นเกม Jurassic World The Game นะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เข้า Play Store ไปนะครับ แล้วก็พิมพ์ว่า นี่นะครับ พิมพ์ตามผมเลยนะครับ นะครับ อ้าว นี่นะครับ ก็นี่เลยนะครับ แล้วก็พิมพ์เลขสองแล้วก็ SD ไปนะครับ แล้วก็กดเข้าไปครับ กดเข้าไปปุ๊บมันจะเป็นฟรีให้โหลดนะครับ ก็กดโหลดไปสองเมกะไบต์กว่าๆนะครับ ก็ พอเข้ามาปุ๊บนะครับ ให้คุณรูทเครื่องก่อนนะครับ หรือไม่ต้องรูทมั้ง หรือรูทวะ น่าจะรูทนะครับ โอเค น่าจะรูทนั่นแหละนะครับ พอคุณรูทเสร็จนะครับ มันจะเข้ามาแล้วมันก็จะหมุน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 ให้คุณดูนะครับ โอเค ก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ พอมันมาแล้วนะครับ อ่ะ ผมจะบอกสาเหตุที่ผมจะย้าย เอ่อ Jurassic World The Game เข้าไปในการ์ดนะครับ ก็เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ Jurassic World The Game โอเคนะครับ ก็มันมีปัญหาก็คือ Jurassic World The Game มันไม่สามารถย้ายเข้าการ์ดได้นะครับ ก็ดูคอมเมนต์ครับ อ่ะ เพราะว่าสเปคคอมผม เอ้ย สเปคผมกากนะครับ ก็คือมัน ก็คือมันอยู่ใน มันจะอยู่ในเครื่องเราแล้วก็กินแรมเครื่องเรานะครับ ก็ตามนั้นนะครับ ให้คุณเข้าไปแล้วใช่ไหมครับ ถ้าคุณเข้าไปแล้วก็เลื่อนลงไปหาเกมที่คุณจะย้ายเข้าไปนะครับ เอ่อ อยู่ไหนวะ อยู่ไหน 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 อ๋อ นี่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 น่ะมันเขียนว่าในการ์ดนะครับ ดูในการ์ดนะครับ อ่ะ นี่นะครับ ถ้ามันเข้าไปแล้วมันเป็นแบบนี้นะครับ มันจะเป็นแบบนี้แล้วก็กดเข้าไป มันจะบอกว่าย้ายเข้าการ์ด SD นะครับ พอคุณกดย้ายไปมันก็จะโหลดว่ากำลังย้ายนะครับ พอมันย้ายเสร็จสิ้นก็ให้กดตกลงไป แล้วถ้าคุณยังไม่แน่ใจนะครับ ว่ามันเข้าการ์ดหรือยังคุณก็เข้าที่ตั้งค่านะครับ ก็เข้าไปอีกนะครับ ที่แอปพลิเคชันนะครับ อ่ะ ดูนะครับ Jurassic World นะครับ ดู ยี่สิบสี่ อ่ะ ดูในการ์ดมีไหม นั่นไงครับ นี่นะครับ Jurassic World The Game นะครับ โอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์ไอตัวนี้ไว้ด้านล่างนะครับ ให้ไปโหลดใน Play Store เอาเลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ใครชอบกดไลค์ชอบมากๆกดซับนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ ที่เข้ามารับชม บ๊ายบาย